สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ ผมมาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ ในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำหนวดหมึกยักษ์นะครับส้มตำตำซั่วหนวดหมึกนะครับผมเนาะอยู่ทางหน้านี้แล้วพี่น้องขาดบ่ได้ขนมจีนคือเฮาคือเก่าพี่น้องหลายคนถามมาว่านะครับต้มขนมจีนจั่งใดให้เหนียวให้เส้นยาวแบบนี้มันมีวิธีของมันอยู่นะครับเนาะเพราะว่า ผู้ใดสั่งผมก็สิให้วิธีการเฮ็ดไปบอกเลยว่าบ่ผิดหวังเด้อพี่น้องเด้อก็ขอบพระคุณหลายๆที่สอบถามมาขออนุญาตตอบก่อนต้นคลิปเลยก็แล้วกันเนาะเพื่อพี่น้องเบิ่งบ่จบคลิปจั่งซี้มา แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้เบิ่งจากสีสันโลดพี่น้องเอ้ย อื้อหือสุดยอด กรุบๆๆดีๆครับ ผมเลือกเอาหนวดที่แบบว่า บ่ใหญ่คักปานใด นะครับ มีพี่น้องมาคอมเมนต์ว่ากะหนวดหมึกทาโกะล่ะว่าซั้นว่า ผมก็บ่แน่ใจ มื้อนี้ใส่ เม็ดกระถินลงไปนำครับ กระเทียม ครึ้มมาอีกแล้วพี่น้อง ที่แรกแดด หาซื้อได้อยู่แมคโครเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย หนวดหมึกน่ะ ดังอันเวลาเรายำกรุบกรุบกรุบดี หือ หือ เอามาผัด ผัดกะเพราจั่งซี้ ก็สิแซ่บอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ได้เป็นครูนี่ ย้านแม่นเปิดร้านขาย ตำบักหุ่งอยู่พี่น้อง ได้ขายดีเดะ นำบ้านผมเนี่ย คนมักกินพวกตำทะเล ตำกุ้งสด ตำหยังซี้ ซึ่ง บ้านผมบ่มีนะครับ มันมีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ข้างข้าง ขนมเส้นเนาะ คันแม่นกินบ่เบิด มื้อแลง เอาน้ำยาขนมเส้นเจ้าของเนี่ยมา ต้ม กินได้เลยครับ ซุมื้อนี้ ง่ายครับ มันมีอำนวยความสะดวกเบิดนะครับพี่น้อง ซุมื้อนี้จั่งแม่นง่ายคักยังว่า ได้ยินเสียงอันนี้แล้วคิดพ้อ สมัยแต่กี้ อย่าดิ้นอย่าดิ้น
นอนดี
จักสิมาแหง่เรา
อืม
มันรู้เสยแหมว่านอนยักษ์ออกมาแหมตา
อืม
มันนำออกมาเลยแหม
เออผีทวนบ่มานอนผีท่ามึง
บักดำดำคือกันคันเราย่างนี่สิเหลียวเห็นคันเราถืออั่นโตกล้องนี่สิฟ้าวออกมาเลย
นอนเบียดเลยดิ
มื้อนี้ตำแบบ บ่ค่อยเผ็ดปานใดครับพี่น้องตำแบบพอดีพอดี ช่วงนี้ผู้ใดเฮ็ดเรือนนี่อย่าเพิ่งไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เหล็กแพงคัก ครึ่งต่อครึ่งเลยราคาเหล็ก ป๊าดโถ แพงคักแพงแน่
ฉวยโอกาสเบิด พวก ขายหยังก็ได้ ปูนก็บ่มันขึ้นบ่ มันเก๋ขายอยู่มันใกล้สิแล้วล่ะ ทาสีทาสาเพิ่นทาเอาเองเพิ่นได้สีงามตัวล่ะ
ได้อ้อมไปเบิ่งอยู่บ่
ว่าทบแล้วให้มันหับอ้อมมาเถอะ ทางบ้านนะช่วย บ้านใหม่
แม่ว่าครัวกว้างอยู่เดะล่ะ
พอเดี๋ยวเบิ่ง
กว้างดีดีว่าซั้น
งามอยู่ กว้างอยู่เดี๋ยวเบิ่ง บ่ได้ลงรถดอก แต่มันชะลอหน่อยนึง ลงรถลงยากขึ้นยาก สีงามเลยสีเท่า
ตำหยังล่ะ
ตำให้มันตำ ปลากระป๋องนี่
ปลากระป๋องอิหยังสิมาตำ
อ๋อมันสิเฮ็ดผัดปลากระป๋องหา ถามมาข้าวเจ้าอยู่ข้าวเจ้านั่งหลายบ่หลายกินโลดครับ บอกให้กินไก่ก็บ่กินว่าบ่แซ่บ
อกไก่
นี่แต่เนื้อ มันคือสิกินมันกูนอนไปเหยียบมัน
สองตัวพู้นเนาะ
ก็บักดำๆกินแบบ ก็ตาก็ลอกกินหนังมัน หมูมันนั่งเต็มถ้วยอยู่แม่ไปกินนะ ไปกองนี่นั่งให้คอนนึงอยู่ จักหมูจัก กินทั้งกินบ่ให้มันเพิ่มให้มันอุ่นเอาไว้คือไอ้สดมาก กินเบื่อไว้กินอะไรก็คือเขา กินของบ่แซ่บ แซ่บบ่แซ่บมันกินได้หลายเท่านี้อาศัยว่าเอาได้กินหลายตอนมีเนื้อมีหนังไป
บ่พื้นตาว่ากินข้าวบ่แซ่บนี่พี่น้องเอ้ยกินเบิดเทื่อละจานพู้นเดะ กินข้าว <laughs> กินข้าวบ่แซ่บของเพิ่นนี่คือจานหนึ่งนะครับข้าวเจ้าเนี่ย
กิน มันบ่แซ่บ มันกินลงเนี่ย แต่อยากได้นะยายน้องน้ำ มันขาดยายน้องน้ำมันจะกินมันบ่ส่วนกินเขาเจ้าของสิจอยฉันได้บัด ถ้ากินแต่เบิ่งฉันได้กันจอยคน คนเฒ่าจอยเนี่ยไว้
แต่ว่าคันกินแซ่บเพิ่นนี่คือสองจาน กินบ่แซ่บนี่คือจานหนึ่ง นะครับข้าวเจ้านะ
เอิ้นใช้พญามารเฮาอยู่ นางสารมวยอยู่ เออ ไปตัดผมมาบ่ได้ลงหรอกเขาจะนอกลูกเฝ้าไปหยอดกด